สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจับตาสุริยะสมศักดิ์ลาออกรัฐมนตรี สสพลังประชารัฐ 17 มีนาคมนี้ เตรียมย้ายซบเพื่อไทย 15 มีนาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคพลังประชารัฐถึงความชัดเจนของกลุ่มสามมิตรที่จะลาออกไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่า ในวันที่ 17 มีนาคมนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรวมถึงลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรครวมถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินจะยื่นใบลาออกจากรัฐมนตรียุติธรรมและจะลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ทั้งนี้การลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีถือเป็นมารยาททางการเมืองเนื่องจากจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยถือเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับรัฐบาลชุดนี้นอกจากนี้นางสาวพนสิริกุลนาถสิริสสสุโขทัยน้องสาวของนายสมศักดิ์เทพสุทินและนายพงกวินจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อหลานชายนายสุริยะทั้งสองคนจะลาออกจากสสและสมาชิกพรรคเพื่อไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเช่นกันผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมศักดิ์จะเปิดแถลงข่าวรายละเอียดในวันที่ 17 มีนาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ร้านกินเส้นจังหวัดนนทบุรี ความคืบหน้าล่าสุดหวิดปะทะม็อบเกษตรกรบุกทำเนียบประจันหน้าเจ้าหน้าที่จี้นายกแก้เรื่องหนี้สิน เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 14 มีนาคม 2566 ที่หน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลุ่มสหพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนำโดยนายยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลที่ปรึกษาสกท.พร้อมมวลชนประมาณ 1,000 คนได้เคลื่อนขบวนเดินเท้าจากหน้ากระทรวงเกษตรใช้ถนนราชดำเนินนอกมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาในเรื่องต่างๆของกองทุนฟื้นฟูแก้ไขหนี้ของสมาชิกเกษตรกร โดยเมื่อเดินทางมาถึงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ทางกลุ่มได้ประจันหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งแถวปิดกั้นไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินผ่านในเส้นทางดังกล่าวแต่ผู้ชุมนุมได้ดึงรั้วและฝ่าแนวกั้นเดินข้ามสะพานมัฆวานรังสรรค์มาทางฝั่งกระทรวงศึกษาธิการจากนั้นนายยศวัฒน์ได้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขยับแนวกั้นที่บริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ หน้าองค์การสหประชาชาติเพื่อเปิดทางให้มวลชนที่รวมตัวอยู่บริเวณดังกล่าว มารวมตัวกับมวลชนที่รวมอยู่บริเวณที่เชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ ฝั่งทำเนียบรัฐบาลด้วยทางเจ้าหน้าที่ได้ยินยอมและเปิดทางให้มวลชนรื้อรั้วเหล็กกั้นเพื่อมาสมทบกันได้ จากนั้นเวลา 11:20 น.มวลชนได้กระจายหาที่นั่งในพื้นที่ร่มไม้และบริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ฝั่งทำเนียบรัฐบาลเพื่อรอผลการประชุมของคณะรัฐมนตรีที่เรื่องของกลุ่มถูกนำไปสู่การพิจารณาวาระที่ 4.1 ลำดับที่ 10 ทั้งนี้รายงานว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ลงมาพูดคุยกับทางกลุ่มแต่ในส่วนเวลายังไม่มีการกำหนดที่ชัดเจนความคืบหน้าล่าสุดไปอีกรายสราวุธทิ้งพลังประชารัฐ ซุกปีกเพื่อไทยหลังสะพัดสมศักดิ์จ่อร่วมงาน 14 มีนาคม 2566 นายสราวุธเนื่องจำนง สส.ชลบุรีในฐานะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุข้อความว่าขอกราบเรียนทุกท่านที่เคารพรักว่าผมได้ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าจะไปทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยโดยจะไปลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในเร็วๆนี้ นายสราวุธกล่าวว่าขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆพี่น้องผู้สนับสนุนพรรคทุกคนที่ได้ให้โอกาสในการทำงานที่สำคัญให้แก่พี่น้องประชาชนมากมายขอบคุณจริงๆครับโดยเฉพาะท่านหัวหน้าป้อมท่านวิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคและอีกหลายๆคนขออภัยที่ไม่ได้มีโอกาสไปบอกกล่าว กราบลาทุกท่านด้วยตนเองแต่จิตใจยังผูกพันและระลึกถึงสิ่งดีๆมากมายขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดั่งตั้งใจวันหน้าคงมีโอกาสได้ตอบแทนและร่วมงานกันอีกผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสราวุธเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มสามมิตรโดยช่วยงานนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาตั้งแต่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐการลาออกของนายสราวุธคาดว่าเป็นการลาออกพร้อมกันของกลุ่มสามมิตรที่ยังเหลืออยู่3คนคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายสมศักดิ์เทพสุทินและนายสราวุธ และจะไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยในวันที่17มีนาคมนี้และจะขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีในวันที่18มีนาคมเพื่อเปิดตัวผู้สมัครสสชลบุรีครบ10เขตความคืบหน้าล่าสุดสมชัยโวยกกต.แค่ส่งหนังสือเตือนไตรรงค์ความผิดสำเร็จแล้ว2หนโทษถึงขั้นยุบพรรคนายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทยในฐานะอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีที่เลขาธิการกกต.ออกหนังสือเตือนหัวหน้าพรรคการเมืองให้ควบคุมสมาชิกพรรคการเมืองห้ามปราศัยพาดพิงสถาบันว่าคำร้องกรณีนายไตรรงค์สุวรรณคีรีกล่าวปราศัยในเวทีการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อ 9 มกราคม 2566 และเวทีหาเสียงที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาเมื่อ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ตนได้ยื่นคำร้องต่อกกต.มีผลคือเลขาธิการกกต.ลงนามเอกสารถึงทุกพรรคการเมืองเพื่อให้ระมัดระวังการหาเสียงที่พาดพิงถึงสถาบันและมีหนังสือเตือนไปยังพรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อกำกับนายไตรรงค์ไม่ให้กระทำการที่อาจเข้าข่ายดังกล่าว ซึ่งต้องชื่นชมเลขาธิการที่ออกหนังสือ2ฉบับแต่เท่านี้ยังไม่สมควรจบเพราะเป็นความผิดสำเร็จที่กระทำขึ้นแล้วถึง2ครั้งและเป็นข้อหาที่เชื่อมโยงถึงการกระทำความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 2 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองถึงขั้นยุบพรรค สิ่งที่เลขาพึงกระทำคือการที่มีคำสั่งรับหรือไม่รับคำร้องหากรับคำร้องต้องตั้งกรรมการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงเสนอกกต.ภายใน 30 วันเพื่อให้กกต.วินิจฉัยหากกกต.เห็นว่าผิดก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคต่อไป ขอบคุณที่ทำงานเรื่องนี้พอมีความคืบหน้าก็แจ้งประชาชนส่วนกรณีกกต.ปัดตกคำร้องกรณีพรรครวมไทยสร้างชาติทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อวันเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ อีก4เรื่องนั้น รอผมยื่นต่อปปช.เร็วๆนี้สมชัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดชูวิทย์บอกประยุทธ์ปิดปากชาวบ้านคือนิสัยเผด็จการถ้ากลัวเจอด่ามากควรนั่งอยู่ที่บ้าน 13 มีนาคม 2566 จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการแผนพัฒนาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแต่ปรากฏว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงได้มีหญิงสูงอายุ1คนมายืนดักขบวนนายกพร้อมพยายามตะโกนใส่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบได้เข้าสกัดจับล็อกปิดปากหญิงคนดังกล่าว ออกจากพื้นที่ไป ล่าสุดชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุข้อความว่าปิดปากประชาชนเมื่อนายกเลือกเส้นทางการเป็นนักการเมืองต้องไม่กลัวประชาชนด่าไม่จำเป็นต้องปิดปากประชาชนสิ่งที่ประชาชนพูดต้องรับฟังให้ได้จะเดินสายพบแค่ประชาชนที่เอาแต่ตบมือเชียร์มอบดอกไม้ให้อย่างเดียวเท่านั้นหรือหากจะด่าก็ต้องปล่อยให้ด่าไปตามความรู้สึกอย่าไปคิดปิดปากและอย่าไปเอาร่มปิดบังความจริงที่ประชาชนคนหนึ่งเขาอยากจะพูดการรับฟังความจริงจากปากประชาชนเป็นความรู้สึกจริงมากกว่าคนรอบข้างที่เอาแต่ชื่นชมยกย่องเพราะนั่นไม่ใช่ความจริงเป็นนักการเมือง จึงต้องเรียนรู้ว่า ความรู้สึกของประชาชนเป็นสิ่งที่ต้องรับฟังส่วนท่านจะสื่อสารต่อประชาชนอย่างไรก็เป็นสิทธิของท่านนั่นคือประชาธิปไตยที่สวยงามแต่การไปปิดปากประชาชนมันคือวิสัยของเผด็จการหากไม่อยากฟังก็นั่งอยู่ที่บ้านดีกว่า